แต่มันมีนกหรือเปล่าไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ยิง
เฮ้ยเออตรงนี้ตรงนี้
จริง
กูต้องฮิว
อ้าว อ้าวกูหลุด
อ้าวชิบหาย
ชิบหายละ
ไม่ไหวไม่รอด
ไอ้อูเดินถอยหลังอูกรรมกร เฮ้ยกรรมกร
ตาสุดท้ายแล้วกันนะ
แล้วเราจะเข้าโบสถ์มาเลยเหรอ
เราจะ
เออว่ะ รอบนี้คือเข้าบนมาเลยนะ
เข้าโบสถ์ก็ได้เข้าโบสถ์ เข้าโบสถ์มาเลย
เข้าโบสถ์หมด
ก็บอดก็บอด
ถ้ามีศัตรู
เนี่ยกูมาหมดแล้วเนี่ย
จริงโบสถ์ประมาณสี่ตี้เข้าไป อัดกันอยู่ในโบสถ์
ปุกปักปุกปักปุกปัก ไป
หอคอยวิสต้าเลยเนี่ย บนยอด
ชั้นบนเหรอ
ชั้นบนเลย
มันลงยังไงวะขึ้นได้ปะ
ไม่รู้น่าจะขึ้นไม่ได้วะมันจะไม่มี
มี
ไม่มี ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่เข้าแล้วโบสถ์
โหเข้าดิของโหดเจาะ
ยังจะ เอาเข้าอยู่ใช่ไหม
กูเข้า
ความ
เข้า
อะไรก็แล้วแต่แ
รวย
แหม
ล้วแต่
แหมพีอาร์ตออกแหมเข้าโบสถ์ เข้าโบสถ์
อ๋อพี่อาร์ตแหมได้ยินคนบอกพี่อาร์ตตอแหล
จริง
นะ
แหมจริง
อะไร
เฮ้ย เออ
ไม่มีของเลยขวดเก็บหมด
ไม่ทันหรอก
เก็บเรียบ
กดได้กระเป๋าสี่แล้วกดวิ่งแล้ว
เก็บเรียบเลย
กระเป๋าสี่วิ่ง
ไม่มีกระเป๋าเนี่ยจบ
เนี่ยมีกระเป๋าสองอยู่แถวเนี้ย
จริง
มึงต้องประกอบครบ
เฮ้ย มีคนแถวๆนี้
ดูดิ
ขวดมันขวดมีดีเทค
มาร์กเลย
หน้าเลขสี่
ขวดโดนแล้วไป
เจอละ
ขึ้นรถพี่
อ๋อขอยังเอ้าไหนบอกว่ารู้ตรงนั้นแล้วไง
ไม่ขวดมันเพิ่งขึ้นไอเทมของ
ไปช่วยขวดเร็ว
ครับ
ครับ
มันอยู่ข้างบนเขาถ้าจะช่วยก็ช่วย
แล้ว ให้ขวดอยู่ข้างล่างเดี๋ยว ขวดยังไม่เห็นมันเลย
เราจะขับรถไปเลยใช่ไหม
แล้วซัพพลาย
ไม่กูไม่
หน่อยวิ่งไปก็ได้
ไม่เห็นละขวดเห็นละ บอทปะวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอละ
ไม่เห็นละเห็นละ
สองคน
ไอ้กูไกล
airdrop สองคน
กูไกลมาก วิ่งอยู่
จะยิงเลยไหมเดี๋ยวพี่เล็งอยู่
กูไหล
ได้ยิงได้ โอ้ไกลแล้ว
มันออกไปแล้ววะ
มันไม่นิ่งอะ
เหมือนจะบ้านหมานะ
ไม่มันนิ่งงี้ไม่ได้เลยไง
ไม่จะได้แบบโพพะ
พัฒนาตัวเอง
จะได้โพพะหัว
พัฒนา เขาไม่ค่อยมีใครนิ่งกันหรอก
เฮ้ยล้มเลย mark สี่ล้มแล้วมี mark หมา
บ้านหมา
ไปไปไปเข้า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 
มันหมอกไปบวก
เอามันหมอกแล้วบวกในหมอกมันนะ
กูไม่มีระเบิดนะ
วิ่งเข้าก็ได้
ไม่มีเหมือนกัน
รอดักฆ่า
เอ้ากูถึงแล้วเนี่ย
<laughs> กูวิ่งอยู่
มันก็วิ่งแบบรอบรอบหมอกมันอย่าไปเข้าหมอกมันไง
มันต้องชุบกูว่า
มันละ มันน่าจะชุบมันน่าจะชุบ
มันชุบกูว่ามันชุบ
รอรอรอ
มันปาหมอกอีก
โอ้ยตรงพี่อยู่เลยโคตรใกล้
โอ้กูไม่เห็น
น็อกหนึ่ง
โอเคตายเลยเหรอไอ้นี่เอาไอ้นี่ยัง
อีกตัวหนึ่งไปไหนวะ
ไม่ที่สามที่สาม
อืม
เฮ้ยน่าสงสัยหมอกเนี่ยเดี๋ยว โอ้ยนอนยิงอะไรวะ
โดนมึงอะ
<laughs>
มึงก็ได้ยิงในหมอก
เอ้า
อ้าว
ไอตัวหมอกหาย
ตัวกูหรือเปล่าว่ากูน็อกหนึ่งนะ
เอา โอ้มีปืนไอ้นี้ด้วย ปืน airdrop
Personal กูอยู่นอกวงแล้วอะเฮ้ย
ไปรอ อ้าวมึงยังไม่ไปเอาอีกเหรอ
ก็ระหว่างขับรถมาช่วยคน
เลย
รีบไป
มา <laughs> เลย
ไม่ต้องเอาแล้วรู้คนอื่นเอา
กูไปเอาได้ปะ
กูก็เลยไม่เอาแล้ว
กูมีรถ ไปเอาพร้อมกันนะ
ไม่เอาอะ
เย้กูไปเอาแป๊บนึง
เอาเปิดไปกูก็ไม่ได้อะไร
กูคงไม่ตายหรอกรถกูแข็ง
คนตาย
กูรอดับ เราอยู่ในวงเนี่ยรอไอ้ดับเลย
พี่อาร์ดน
เฮ้ย
ไม่เล่นรถอ่ะ
อยู่นอกวง
อ่า
พี่อาร์ตอยู่นอกวง
อ๋อ
กูต้องรอด M4 7 ดาว
ยี่กูขอสนับเข่า
โอ้ย 7 ดาวเลยเหรอ
7 ดาวเลย
ทอง
ทองอ่ะ
ดีมา
นี่นะ WA
ไม่ชอบมันเนี่ย
2000เนี่ย
ใช่
ชอบชอบดีมาเนี่ย
เออ
เอ้ยโอ้โหเกือบล่วง
เดี๋ยวมานี้เสียงดัง
มักเหลืองมักเหลือง
เออเออมันเอามาช่วยเพื่อนเปล่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
หรือเปล่า
เอา
มัน
100% 100%
ใช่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 มันตรงบ้านหมากูเห็นตรงบ้านหมา
มอง
หลังบ้านหมา
ละ
มึงยิงได้แล้วรถนั่นมึงไม่ได้ขับใช่ไหมนะ
<laughs> ขับมาไหลมาไหล
วัดก็
ปล่อยไหลอะ
ไม่โดนเออ
ล้ม
มันย้อย
พาครูฟ้าแม่งไม่ตายเออ
กูลาด
กูเห็นรถมาเรื่อยๆเฮ้ยทำไมอาร์ตวิ่งอยู่ข้างหลังรถวะ
เฮ้ย
โอ้โหหลบ
กดระเบิด
อืม
กดระเบิด
ชนชน
อืม เฮ้ยทับไม่ได้ เลื่อนไม่ลดเหรอวะ
กดระเบิดไม่
รถถ้าชนรถ
เอาละ
แต่พวก
ไม่ล้อแตก
แต่ไหลๆไม่ได้ ไหลๆมันไม่ให้ ไอโฟม่วง
ไม่ถอยออกไปว่ารถเนี่ยมึงจะมาจอดห่าตรงนี้เนี่ย
เออเกตายจริง
เออมาเก๋ไก่
เอารถชน
เฮ้ยของลอย
มี
เฮ้ย MK14 ใช้
มันมีดุนบ้างไหม
เป็นสีม่วงว่ะ
MK14 ใช้ดีกว่าใช้ก็ได้วะ
มีโดนไหมวะ
MK แรง
DMR
เฮ้ยเฮ้ยทุกคนใจเย็น
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเห็นแล้ว ตรง
airdrop airdrop airdrop
โอ้
88 damage
กูปาระเบิด อย่าเพิ่งวิ่งเข้าไปกูปาระเบิด
เออ ตายตาย
ตายแล้วมั้ง
เอาละ
ไหนนี่คือแล้วนี่
บอก มันก็คงบอกว่ารีบๆมาตายกันเถอะเราจะได้ไปเล่นใหม่ <laughs> ถ้าจะไม่มาชุบก็
AK ม่วง
ได้หรอ
เฮ้ยเจอตรงนี้ สองคน ตรง mark กู
โอเค
สามคนโอ้โหนี่เดินเคาะกันใหญ่เลย
โอ้นี่
มุกปักมุกปัก
โอ้เดินทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยนี่มันนิ่งมันนิ่งมันนิ่งเฮ้ยมันแอมเว้ยมันยืนแอมอยู่เห็นปะ
มีความสุข
เอาวะ
ยิงดิ
ยิงยิงยิงเลย
ยิงทนายไหมเหรอ โอ้โห
โดนสักนัดไหมเนี่ย
โดนไหมล่ะไม่โดน
มันนิ่งไหมอ่ะ
โอ้ยยิงอย่างรัวเลยเมื่อกี้
มันวิ่งมาบ้าน
มาถึงนี่แล้วนะ
มันอยู่บ้านนี้แล้วนะโคตรไว
มันยิงกันด้วยมันยิงอะไรอ่ะยิงใครอ่ะ
ยิงขวด มันวิ่งมาตรงบ้านแดงอะ
มันวิ่งมาตรงไอ้เนี้ยบ้าน
มันเข้าไม่มาข้างหลังอะ
เออได้คนนึง
ดีเทคตรงบ้านแดงนั่นแหละ
ได้
อีกสองคน
ไอ้ตรงมึงได้ปะได้ไปยัง
กูได้สามตอนนี้เห็นสามอ่ะที่น็อกอ่ะ
ได้สองคนละ
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ตายหมดเรียบร้อย
ล้มหรือตายตายเลยอ่ะ
ไปเลย
ไปเลย
คุณภาพกันในบ้าน คาเตียง
ไอ้บ้านกูไม่เห็นเลยวะ
รอทีเอ้ยมันมีไฟตรงนั้นนะทำไมมีไฟตรงนั้นอ่ะ
เออ
รอดีเทคก่อนแล้วกัน
อืมยี่
อืมอืมอืม
ระวัง
ครึ่งครึ่ง
ระวัง
ครึ่งนาที
กูมองในรั้วมันไม่ได้เห็นเลย
แน่ยิงกันแล้วปะ
ปวดเหมือนเห็นแถวๆนั้น แต่ว่าเดี๋ยวก่อนละช่างมัน
ไหนวะกูเห็นหนึ่ง
เอ้ยกูว่าบนเนินอะมาร์คสี่ปะ
ขวด ใช่ใช่ขวดเห็นแบบ
เฮ้ยวงเข้า
มาตรงกูก่อนมาตรงบ้านนี้ก่อน
โอเคมันอยู่ตรงนั้นแหละหลังบ้าน หลังบ้านสี่
เฮ้ยกูเสกรถไว้นะจะขับก็ขับนะ มันอึด
ไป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 ตามหน่อยตามหน่อย
กำลังไปกำลังไป
มาสแกนบ้านนี้ให้ด้วยเอา
โอ้1 นาทีอะ บนเนินบ้านบ้านเมื่อกี้ยังมีนะ
ตรงเนี้ย
ใช่ใช่จะยิงตรงนั้นแหละ
นั่นไง
ตรงนี้
โอ้ขวดขอลีก่อน
ข้างหลังเรา
มันวิ่งลงเนินมาแล้ว มันวิ่งลงเนินมา
ตรงนั้น
โอ้มันชาร์จมึง
อือฮึกูสู้กับมันนี่แหละ
ตรงนี้เต็มเลย
ต้องรีบสู้ไม่งั้นด้านซ้ายมา
โอ้ขวดต้องขึ้นบ้านก่อนเฮีย
โอ้ย
ร้อยกว่า
ตรงใกล้บ้านเรานี่ มีละ
สวยนุกมัน
ไว้
โอเคสวยมาก
ข้างหน้าบ้านมี
หมดหมด เฮ้ย
เฮ้ยอยู่นอกวง
ตายตายตรงน้อย
โอเคตีนี้ตาย
เหลืออีกตีหนึ่ง
เหลือ เหลือ
ที่สุดท้ายอยู่ข้างหลังเรา น่าจะอยู่ ประมาณนั้น เราอยู่บ้านได้นะบ้านอยู่กลางวงถ้าไม่ดูเอ้ยแต่มันมีนกหรือเปล่าไม่รู้
อืม
ไม่รู้อ่ะ
ยิง
เฮ้ยเออตรงนี้ตรงนี้
จริง
กูต้องฮิว
อ้าว อ้าวกูหลุด
อ้าวชิบหาย
ชิบหายละ
ไม่ไหวไม่รอด
เฮ้ยอูเดินถอยหลังอยู่ว่ะ
หลุด
ถอยหลังไปได้สักกี่เท่าไหร่
จะสู้เลยสู้ต้องสู้แล้วโอ้โหหลุดแล้ว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ยิงหัวปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่ตายวะ30ประมาณ 5-6นัด
ขวดยิงไปล้มไปอีกตัวแป๊บนึงนะขวดกินยาอยู่โอเค อืมตรงขวดสองตัว ตรงนี้อีกตัว สวย
หมดหมด
สวย วิ่งออกนอกวงไปแล้ว
ใช่เหรอ
แจมแจม
ทำแล้วเดี๋ยววิ่งออกนอกวงไป
โอเค เยี่ยม
แรงมากอ่ะ ไอM4 อ่ะ7 ดาวอ่ะยิงกับเธอตายอ่ะ
ลอง จริง
แรง
เหมือนกูรู้สึกชอบ M16 แล้วว่ะ
ดีอยู่นะ
กูไม่ชอบ M16 แม่งเล่นยาก
รู้แล้วจ้ะ